ได้ไหมได้ไหมเออก้มลงไปดีมาก โอเค อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งยืดยืดยืดลงไปอีกข้างหนึ่งอีกข้างได้ไหมอีกข้างอีกข้างเออค่อยขาค่อยขาเออลงไปลงไปลงไป เออเก่งมากเก่งมาก โอ้ยดีมาก เก่งมากเก่งมาก โอเค โอเค สุดท้ายขอยืดคอนิดนึงนะคะ ยืดคอนิดนึงเอียงค่ะน้องเกียวยืดคอนิดนึงเออมาดีมาก อีกข้างหนึ่งค่ะอู้ดีมาก โอเค จบแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณนักวิ่งทุกท่านนะคะ ต่อไปก็คือ พบเจอกับน้องเกลได้ ทักทายพี่ๆหน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณโค้ชเวนิสด้วยนะครับขอบคุณครับ ตื่นเช้าเป็นประจำเลยไหมครับช่วงนี้
ก็ปกติก็จะตื่นประมาณหกโมงครึ่งค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ไปโรงเรียนสนุกไหมคะโอ้สนุกเราคิดถึงคุณแม่ไหมคะหรือว่า โอ้ยจริงเหรอแล้วอยากไปเจอเพื่อนๆไหมคะที่โรงเรียน สนุกไหมอืม
แล้ววันนี้เกลเจอพี่ๆมารอเต็มเลยเป็นยังไงบ้าง ดีใจไหม
อ๋อดีใจ ทุกคนก็ดีใจที่ได้เจอนะคะ อยากเล่นเกมเลยใช่ไหมคะเนี่ยเอออยากเล่นแล้ว
นี่เห็นเห็นตัวเองอยู่ข้างหลังนะครับเป็นยังไงบ้างเกลเมื่อเช้าเกลเกลกินอะไรมาคะ
ค่ะ
เกียวกินอะไรมาหรือยังคะวันนี้
น้องเกลมีพี่ๆรอเต็มเลย นี่ฝั่งนี้เลยนะคะบอกมือไหมบอกมือไหมเย
วันนี้เรามางานวิ่งกันแล้วถามเลยดีกว่าว่าปกติอย่างอย่างพี่ชมครับ
้ ค่ะ
เราออกกำลังกายยังไงบ้างครับ
ค่ะ
มีทริคยังไงบ้างไหมเอ่ย
เอ่อปกติก็ตอนนี้ก็พยายามจะเข้าสู่วงการวิ่งนะคะอยากกินน้ำเอาโอเคขอน้ำโควิด
อ่า
อ่าแน่นอนน้ำโคเวนะคะ
โอ้โห
มาเสิร์ฟแล้วค่ะ
สุดยอดมาก <laughs> อ่านี่โคเวของเกล
เชิญเลยค่ะโคเวที่หนึ่งของเกลนะคะอู้วันนี้น้ำเย็นๆเลยโอ
โอ้ย
้ สดชื่นเลยนะคะ
สดชื่นไหม
สดชื่นไหมคะ สดชื่น
แล้วน้องเกลล่ะครับ ปกติน้องน้องออกกำลังกายยังไงบ้างไหมครับพี่ชม
ก็ตอนนี้ก็ไปเรื่อยมากกว่าค่ะก็ตามพี่ตามแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เอ่ออย่างบางทีไปวิ่งกันอะไรกันก็จะอย่างที่เห็นก็เน้นให้คนอื่นอุ้มพาวิ่ง
กลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
กลับมาได้เลย โอเคค่ะ
โอเคเอาตามคุณแม่บ้างคุณแม่บ้าง
เย้ โอ้โห วันนี้มีเชียร์ลีดเดอร์น้องเกลนะคะเชียร์
เย้ เอาเกลขวดขวดสุดท้ายแล้ว
คนสุดท้ายน้องเกลตามไปเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห มาแล้ ว
ว้า
เย
ว เย้
เก่งมาก เก่งมาก
เก่งมากเลยค่ะอะก็เสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องเกลและแม่ชมค่ะวู้โอ้โห สุดยอดมากมาด้วยค่ะอุ๊ยอยู่ด้านหลังน้องเกลเลยนะ ว้าว พี่โคดี้มาแล้ว
เดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตาของพี่โคดี้เขาเป็นยังไงนี่
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรา ใช่แล้วค่ะ ต่อจิ๊กซอว์กล่องนะคะ ให้เป็นรูปของพี่โคดี้นั่นเอง
เกลพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะ โอเค พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อด้านหน้าตรงนี้กันไหมคะ
ต้องต้องหันอันนี้หันไปข้างหน้าค่ะ แบบนี้อะไหนเกลลองหันหัน
โอเค เริ่มเลยค่ะ
มาเล
วู้
ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ได้แล้ว เราเป็นต่อแนวนอนได้เลยค่ะพี่พัดอ่า
อ๋อนอนได้เลยเนาะ
เอาแบบที่น้องอยากต่อได้เลยนะคะ
โอเคได้เลยได้เลยได้เลย
โอเค ไหนดูสิสู้ๆนะ มีมีสีแบบไหนอีกเอ่ย นี่พี่มาสคอตนะคะ พี่โคดี้อยู่กับเราแล้ว
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
อยู่ด้านข้างวิมีสีตัวสีฟ้าๆใช่ไหมคะ มีตาแล้วก็มีจมูก แล้วก็ตรงแก้มมีแดงๆด้วย
อ่า
เป็นวงกลมค่ะโอ้ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ ยังไม่ใช่
อะ
อะ
อยู่ด้านข้างนี้เลย อยู่บนเวทีกับเรานะคะ นี
ไหนถูกไหมเก่ล
ได้ไหมเอ่ย นี่เลย มีจมูกสีดำๆแล้วก็มีแก้ม อุ๊ย มีสีชมพูด้วย แล้วหาสีชมพูเพิ่มกันไหมคะ ได้เลยไหนสีชมพูอยู่ไหนเอ่ย
อ่านี่นี่นี่
เจอไหมคะ
ต้องพลิกดูต้องพลิกอันนี้
อุ๊ย มีสีชมพูแล้ว
อันนี้ชมพูชมพูชมพูเกลอันนี้ชมพูแล้ว
ว้าว อันนี้ก็ชมพู อยู่ข้างบน อะ ให้คุณแม่เลย โอเคค่ะ นี่มีสีมีอันนี้ด้วยนะคะ อะ อุ๊ย ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคน ว้า
เอาขอเสียงเชียร์ให้เกลกับคุณแม่หน่อยได้ไหมครับ
ว ว้าวน้องเกลสู้สู้แม่ชมสู้สู้เอาละเอาละเอาละ
ใช่ไหมถูกไหมถูกไหมถูกไหม
มันจะต้องมีวางตั้งด้วยใช่ไหมคะ
อ้าวทำไมมันลงมาเป็นแบบนี้แล้ว
โอเค เอาได้แล้ว อุ๊ย เก่งมากเลย
อุ้ย อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ๊ยใกล้แล้ว ไหนดูสิ อ่าอะให้คุณแม่นะคะ
โอ้ยากอยู่นะฟ้า
ว้าว ยากอยู่ค่ะ อันนี้ทีมเวิร์กมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวทางทีมงาน
เราขอภาพขึ้นมาสักรอบหนึ่งหน่อยได้ไหมครับอ่าแบบนี้แบบนี้เกลเอาแบบนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวทีมงานโชว์แบบนี้เลย อ่า เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนจะเป็นมุมๆเนาะ ดูรูปด้านบนได้นะคะ อุ๊ย ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้แล้วค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่อ่าเกลเร็วเกลเร็วใส่เข้าไปหน่อย
เย้
เย้ เก่งมาก
เป็นสีขาวถูกต้องแล้วค่ะเย้
เย้
ว้าวเก่งมากๆเลยค่ะ
เก่งมาก
จ๋า
อยากเล่นอีกเหรอ
อยากเล่นอีกเหรอว้าว
งั้นเอาอีกสักเกมหนึ่งไหม เอาแบบนี้อีกอันหนึ่งไหม โอเค
เอาแบบนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาฝั่งที่เป็น ฝั่งที่เป็นตัวหนังสือสีขาวๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ว้าว น้องเกลทำรวดเร็วมากเลย สนุกมากเลย
อะเดี๋ยวช่วยหมุนหาหมุนหา
อ่าเราก็มีฝั่งสีฟ้าเยอะมากเลยค่ะในวันนี้
อันนี้สีฟ้าสีฟ้ามาข้างล่างอ่าถูกต้องถูกต้องเอาไว้ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ไหนดูสิ แล้วสีโอเค ใช่เลย อะให้คุณแม่ได้เลยนะคะ
โอเค ถูกต้องค่ะ
ว้าว เจอตัวหนังสืออีกไหมคะอู้น้องเกลอันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะวิมีตัวหนังสือด้วย เอาให้คุณแม่เลย
อะเกลแล้วก็
ว้า ว
แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้นี่นี่
วิอันนี้ก็มีตัวหนังสือนะคะ ว้าว เย
เย้
้
เสร็จแล้ว
หนึ่งสองสามโอเคอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะหนึ่งสองสามโอเคขอตบขอเสียงตบมือให้น้องเกลหน่อยค่ะ ว้าว
เก่งมาก เก่งมาก
เก่งมากเลยโคเวโอ้โหโอ้เออน่ารักมากเลยนะคะอ๋อนะคะ
เอาล่ะสุดท้ายแล้วดีกว่านะครับ
อะ
เดี๋ยวให้พี่ชมกับน้องเกลฝากอะไรถึงแฟนๆที่มารอกันตั้งแต่เช้าหน่อยครับพี่ชมครับ
ค่ะก็เอ่อเก่งมากนะคะทุกๆคนนะคะ ตื่นมาวิ่งกันตั้งแต่เช้านะคะ <laughs> ก็เอ่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่รักสุขภาพทุกคนค่ะ ก็ขอให้แบบ keep up routine แบบนี้นะคะ ตบมือให้ทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ต่อแล้วก็มารอเจอน้องเกลนะคะ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ
ขอเสียงมือกับพี่ชมพู่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เกลครับ เกลอยากขอบคุณอะไรแฟนๆไหม
อ่า อยากเล่นอีกเหรออะเดี๋ยวพูดกับพี่ๆแฟนๆหน่อยไหมหรืออยากเล่นนะ
อยากเล่นอยากเล่น
โอ
เล่นเกม้อีกโอ้โหวันนี้ใส่ถ่านมากี่ก้อนครับเนี่ย โอเค
ได้ค่ะ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกัน
ใช่แล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวเรียนเชิญพี่ชมแล้วก็น้องเกลอยู่บนเวทีต่อกันได้เลยนะครับแล้วก็
อะน้องเกล เรียนเชิญเลยนะคะ เดี๋ยวเราเล่นเกมถ่ายรูปกันดีกว่า เราจะมาโพสท่าต่างๆกันนะคะน้องเกล
แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารด้วยนะครับ Up next we're going to have the photo opportunity so please welcome once again Mr. Ki Rong Choi CEO of CowayThailand ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
เย้ขอเรียนเชิญค่ะ
แล้วก็ขอเรียนเชิญผู้บริหารของ Coway ทุกท่านเลยนะครับ I'd like to invite all executive from CowayThailand onto the stage เรียนเชิญเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของ Coway ด้วยหน่อยได้ไหมครับทุกคน ที่วันนี้พาน้องเกลพี่ชมมาเจอพวกเรานะครับ
เดี๋ยวเรามาเก็บภาพที่น่าประทับใจในวันนี้นะคะ ผู้บริหารของ Coway Thailand นะคะ โอเคค่ะ ทุกท่านด้านบนเวทีนะคะ อยู่ใกล้ๆกันแบบอบอุ่นในวันนี้เลยนะคะ อยู่กับพี่ๆนักวิ่งอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ Look at the camera in the middle
กล้องไหนสามารถยกมือได้นะครับ จะได้เออมองไปในทางเดียวกันนะครับ
โอเคค่ะ พี่ผู้หญิงด้านหลังนะคะ กล้องหลัก โอเค ยกมือนะคะสามสองหนึ่ง big smile so happy Coway Run today น่ารักมากเลยค่ะหมายเลขหนึ่งค่ะ number one please ที่หนึ่งของเกลนะคะ Coway
อ่ะทุกคนครับขอเสียงเชียร์ให้กับโคเวหน่อยได้หรือเปล่า
Woo!
น่ารักมาก น่ารักมาก
โอเคค่ะ
ขอกล้องหลังด้วยนะครับ Camera at the back.